มึงเป็นนักรองที่ไม่ห่วงดนตรีบีรลอยลอยมึงเป็นแรปที่แรปก่อนดนตรี ทีแบบมีคนเรียกลัปลุ่มล่ามเนือแหละไอ้ยท่าเทคนิคชั้นสูงกับเทคนิคชั้นสูงถือว่าฉันไม่มีใครนอกจากมึงคนเดียวเลยของผมคือแล็ปกอดแล็ปกอดแล็ปกอดจะไวนะแล็ปกอดจริงๆเดี๋ยวไวกว่าเมื่อกี้ได้อีกนะได้จริงนะขอหน่อยขอหน่อยเหตุใ เน้นข้าไม่เน้นเนื้ออร่อย